สวัสดีครับขอผมนะ ALEX HA L. 7 วันนี้กลับมาอยู่กับ เกมที่คล้าย GTA แต่ไม่ใช่ GTA คือ GTA โคลนถ้าคลิปนี้อัดแล้วก็ไม่ได้เสียงหรือว่าคลิปอัดแล้วหายแล้วผมจะมาอัดอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องขอโทษตัวจริง วันนี้เรามาลองเล่นผมก็เล่นไปสัก ครู่หนึ่งแล้วผมก็ การันตีถึง ความ เยี่ยมยอดของเกมนี้คือ ตำรวจโหดมากโอเคเราไปลอง เล่นกันเลยไหมครับท่านผู้ชมน่าจะลองไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่เป็นแท็กซี่เราไม่เป็นนะครับเราไม่เป็นแท็กซี่โอ้โห ตึงตึงตึงนั่นมันโควิด-19 เจ็บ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 ไปเลยท่านผู้ชมเกมนี้มากกว่า GTA นะครับมีมอเตอร์ไซค์ด้วยโอ้โหเยี่ยมมากถ้าใครไม่เสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับหรือว่า อัดคลิปแล้วแบบคลิปมันไม่มาแล้วผมเอาลงไม่ได้ก็จะอัดคลิปอีกรอบอะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ต้องเยี่ยมเลย ผมว่าผมชอบรถแนวเนี้ย ขึ้นเลยดีกว่า เราลองไปขับไปตรงไหนดี ลองขับ ตรงนี้ไปตรงไปดีกว่า ลองขับไปที่เมืองไหนก็ได้ดีกว่า ถ้าเสียงวูบวาบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงแนวเนี้ย ให้รถแรงนะเนี่ย โอ้ กลับดีกว่า ลองชนคนดิ มันช่างประจวบเหมาะอะไรขนาดนี้ ผมว่าผมไม่ไปหาเรื่อง ให้ตำรวจมาจับเราดีกว่าไม่ต้องหาเรื่อง ผมว่าไม่หาเรื่องนะ ถ้าเราหาเรื่องเนี่ย วายเลยสวยแหละ ตำรวจมา เฮ้ยผมไม่น่าไปกดไอ้ตรงนั้นเลย เอ้ยเกมนี้รถแบบ โคตรแข็งแรงแต่ก็สามารถพังได้ จากรถที่เห็นตรงเนี้ย นี่รถโหดมาก แม้รถผมมีควันออกมาแล้ว ว่ารถผมเริ่มเสียแล้ว ใช่แล้วเกมนี้มันเล่นไปเล่นมาก็ดูแหลกๆนะครับ แต่ตอนผมเล่นเนี่ยมันไม่แหลก รู้ไหมเกมนี้ดีกว่า GTA ตรงไหนนะท่านผู้ชม ว่ายน้ำได้ แถมวิ่งแบบเทพมาก ตำรวจไม่จับแหละ เราไปหาอะไรเล่นเล่นเที่ยวแถวนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ถ้าไม่เสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอามีดาว3ดาวเลยเหรอ สวยแหละ เพราะผมสวยแล้ว ผมไม่เตะอะไรตรงเนี้ย เตรียมปืนไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ผมมีปืนด้วยนะ ปืนเทพมา บุญลูกซองยิงนัดเดียวกระเด็นเลย นี่ว่ายน้ำได้นะ ดีกว่า GTA ภาค3อีก ผมไม่เคยเล่นหรอก แต่ผมเคยได้ยินเสียงชื่อน้ำเรียกของมันดีมาก บอกเกมนี้ดังแล้วก็ดีมาก GTA เนี่ย ซีรีส์ GTA เฮ้ย เขายิงผมมาแล้ว คนนี้วิ่งสิครับ รถ รถช้ามากอันเนี้ย ไม่ช้าแล้ว ไม่ช้าแล้ว โอ้ย ผม เกลียดคอนเซปต์ว่าทำไมรถตกแบบเนี้ยมันขึ้นไม่ได้ แล้วเวลาเราวิ่งนะ คือแบบพวกนี้มันก็จะเป็นแบบประมาณนั้นอ่ะ มีเพลงฟังเพลินๆ ผมไม่เฮิร์นด้วยอะ ว้าว เยี่ยมไปเลยท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลย มันมีของพวกนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเวลาผมเล่น แล้วมันจะมาขัดใจเวลาผมจะหนีตำรวจพวกเนี้ย ซึ่งของพวกนี้มันจำเป็นแต่ผมไม่ค่อยชอบให้มันมาแบบ ซึ่งมันเป็นแบบนี้แหละ รถสวยดีนะเนี่ย รถสวยมากครับผู้ชม ขับแรงด้วย ส่วนตัวผมก็ชอบเกมนี้นะ เอ๊ะ คุณจะหลบให้ผมไหม ผมว่าไอ้คนขับรถในเกมนี้มันขับรถแปลกๆนะ ขับรถแล้วแบบ ขับรถกวนอ่ะท่านผู้ชมมันขับแบบชนเราไปชนเรามาอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าคลิปนี้อ่านแล้วไม่ได้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับโอ้ผู้หญิงเข้ายิงปืนด้วยเหรอ เธอน่าจะเป็นสายตำรวจ คลิปนี้น่าจะยาวไปหน่อย คลิปมันจะยาวแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ALEX HA L. 7ครับ สวัสดีครับ